นี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นในค่ำคืนนี้ครับ นายกรัฐมนตรียืนยันยึดตามรถแมพจัดการเลือกตั้งปี 60 แต่ยังไม่ระบุเดือน ไทยรัฐเจาะประเด็นร่างรัฐธรรมนูญในมาตราร้อนว่าด้วยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระรวมถึงทางออกหากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามติ ฆ่าหันศพแก่รอยคดีสะเทือนขวัญฆ่าหันศพพบข้อมูลผู้ต้องสงสัยที่ถูกฆ่าอาจเป็นพนักงานโรงแรมในจังหวัดระยองที่ถูกอุ้มหายไปตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วเบื้องต้นตำรวจให้น้ำหนักประเด็นเรื่องชู้สาว แซลมอนดิบควรกินหรือไม่แซลมอนดิบภัยใกล้ตัวถ้าไม่เลือกกินหรือซื้อแซลมอนที่ถูกสุขลักษณะเสี่ยงต่อการป่วยด้วยอาหารเป็นพิษท้องเสียรุนแรงหรือแม้แต่เยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ ว่าที่ผู้นำสหรัฐเปิดฉากศึกเลือกตั้งชิงตำแหน่งผู้แทนพรรคในสหรัฐที่รัฐไอโอวาผลที่ผ่านมามักเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะได้เป็นตัวแทนไปชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีในปลายปีนี้
ไทยรัฐเจาะประเด็นกับชัยรัตน์ถมยา สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในและต่างประเทศที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวันกับไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยาในเวลา 23 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มตรงตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ ในวันนี้ครับนายกรัฐมนตรียังยืนยันนะครับว่าการเลือกตั้งจะยังคงยึดตามรถแมพก็คือจัดการเลือกตั้งในปี 2560 ท่ามกลางกระแสต่อต้านแล้วก็พยายามรณรงค์ที่จะคว่ำรัฐธรรมนูญของกลุ่มการเมืองบางกลุ่มในขณะนี้นะครับโดยที่ไม่กลัวคำขู่ที่ว่าหากคว่ำในขั้นตอนทำประชามติก็อาจจะได้รัฐธรรมนูญที่โหดกว่านี้ในขณะที่นายวิษณุเครืองามก็เตรียมที่จะหารือกับกกต.วางมาตรการลงโทษผู้ที่รณรงค์ให้คว่ำร่างรัฐธรรมนูญนะครับโดยนายวิษณุระบุว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้อาจจะนำร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกเข้าหารือก็ได้แต่จะ